ผมย้ายมาทำงานต่างจังหวัด เงินเดือนน้อย เลยได้บ้านเช่าราคาถูก บ้านชั้นเดียว ปูนเก่า สีลอก ตั้งอยู่หลังสุดท้ายของซอย เจ้าของบ้านพูดแค่ประโยคเดียวก่อนส่งกุญแจ อยู่คนเดียวใช่ไหม ก็ดีแล้ว คืนแรก ผมนอนหลับสนิทจนตี 3 มีเสียงลากของหนัก ครืด ครืด ดังมาจากหลังบ้าน ผมคิดว่าเป็นหมา หรือไม่ก็แมว เลยไม่ลุกไปดู คืนที่สอง เสียงเดิม เวลาเดิม ตี 3 ตรงเป๊ะ คราวนี้เสียงเหมือนมีอะไรถูกลากจากนอกบ้านเข้ามาในห้องครัว ผมลุกขึ้น เปิดไฟ ทุกอย่างเงียบ แต่พื้นห้องครัวมีรอยดำยาวเหมือนรอยน้ำ หรือรอยเลือดที่ถูกถูออกไม่หมด คืนที่สาม ผมตั้งใจไม่หลับ นั่งดูนาฬิกา ตี 2:59 ทั้งบ้านเงียบ ไม่มีลม ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ตี 3 ไฟในบ้านดับพรึบ พร้อมเสียงหายใจดังอยู่ข้างหลัง ผมไม่กล้าหัน เพราะลมหายใจนั้นมันไม่ใช่ของคนเดียว เหมือนมีหลายปากกำลังหายใจพร้อมกัน ช้า หนัก อึดอัด ไฟกลับมาติด ทุกอย่างหายไป เช้าวันรุ่งขึ้น ผมถามเพื่อนบ้าน ป้าข้างบ้านเงียบไปนาน ก่อนจะถามผมกลับว่า เมื่อคืนมันเข้าบ้านใช่ไหม ผมถามว่า มันคืออะไร ป้าถอนหายใจ แล้วเล่าว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านเช่าของแรงงาน อยู่กันหลายคน คืนหนึ่ง เกิดไฟไหม้ แต่ไม่มีใครหนีออกมา เพราะประตูหลังบ้านถูกของหนักขวางไว้ หลังจากนั้น คนที่มาเช่าทุกคนจะได้ยินเสียงลากของตอนตี 3 เหมือนมีใครพยายามลากประตูเพื่อหนีออกมา แต่ไม่เคยสำเร็จ คืนนั้น ผมตัดสินใจเก็บของ จะย้ายออกพรุ่งนี้ แต่ตอนตี 3 เสียงลากของดังขึ้นอีก คราวนี้มันดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จากหลังบ้าน เข้าครัว เข้าห้องนั่งเล่น จนมาหยุดหน้าห้องนอนผม มีเสียงเคาะ ช้าๆ หนักๆ ก๊อก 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 แล้วมีเสียงคนพูดพร้อมกันหลายเสียง แหบ แผ่ว ปนกันไปหมด เปิดให้หน่อย ร้อน หายใจไม่ออก ผมเอาผ้าห่มคลุมหัว สวดมนต์ ตัวสั่น เสียงเงียบไป ผมคิดว่ารอดแล้ว แต่เช้า ผมตื่นขึ้นมา นอนอยู่ในห้องครัว ประตูหลังบ้านเปิดกว้าง บนพื้นมีรอยดำหลายรอยเหมือนรอยฝ่ามือ ลากยาวออกไปนอกบ้าน และที่ผนังมีรอยเขียนด้วยของเหลวสีคล้ำ คืนนี้อย่าอยู่คนเดียว คืนนี้ผมยังอยู่บ้านหลังนี้ เพราะทุกครั้งที่ผมออกไปถึงปากซอย ผมจะได้ยินเสียงดังมาจากในหัว เสียงเดิม หลายเสียงพร้อมกัน กลับบ้านเถอะ ที่นี่คือที่ของเราแล้ว